การประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกครั้งที่ สามทับสองห้าหกเก้า ซึ่งมีพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานการประชุมได้รับทราบผลการปฏิบัติงานที่สำคัญของกองทัพบกศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและกรมฝ่ายเสนาธิการทหารบกโดยกองทัพยังคงมีภารกิจสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยคุกคามในหลายมิติทั้งปัญหายาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันตกซึ่งยังคงมีความรุนแรงรวมถึงการจัดระเบียบและดูแลพื้นที่ชายแดนเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยของประเทศ โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวสดุดีและเชิดชูเกียรติกำลังพลทุกนายที่ได้อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละแรงกายเลือดเนื้อและแม้กระทั่งชีวิตรวมถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติภารกิจเพื่อพิทักษ์รักษาอธิปไตยความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศชาติอย่างกล้าหาญโดยเน้นย้ำว่าการดูแลกำลังพลและครอบครัวรวมถึงประชาชนเป็นแนวทางที่กองทัพบกยึดถือมาโดยตลอดภายใต้พระบรมราโชบายและนโยบายของกองทัพบกที่ชัดเจน